การพัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา และมาตรฐานการศึกษาในลักษณะออนไลน์นี้นะคะ จะเป็นเครื่องมือช่วยในการกำกับติดตามความก้าวหน้าของกระบวนการพัฒนาและมาตรฐานการศึกษาค่ะ ที่ใช้ระบบประกันคุณภาพภายใน เป็นตัวขับเคลื่อนการบริหารและการจัดการ อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศและร่องรอยหลักฐาน การจัดทำรายงานประจำปี และเป็นคลังข้อมูลสารสนเทศด้านคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
การดำเนินการระบบการนำส่งข้อมูลสำหรับสถานศึกษา มีกรอบการดำเนินการดังนี้ เริ่มต้นด้วยการเข้าสู่ระบบ ดาวน์โหลด Excel ไฟล์ กรอกข้อมูลในแบบบันทึก อัปโหลด Excel ไฟล์เพื่อนำส่งข้อมูล ตรวจสอบข้อมูล ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้อง นำกลับไปแก้ไข และอัปโหลด Excel ไฟล์อีกครั้ง ถ้าข้อมูลถูกต้อง บันทึกการนำส่งข้อมูล ผู้บริหารสถานศึกษา รับรองข้อมูลผ่านระบบ ส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานต้นสังกัด เป็นอันเสร็จสิ้นการดำเนินการ การดำเนินการนำส่งข้อมูลสำหรับสถานศึกษามีรายละเอียดดังนี้ เข้าสู่ระบบการนำส่งข้อมูล โดยเปิดเว็บเบราว์เซอร์ เช่น Internet Explorer Google Chrome Firefox กรอก URL ที่ช่อง Address เพื่อเข้าสู่ระบบการนำส่งข้อมูลการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา กรอกชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน ตามที่ได้รับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นสังกัด และกรอกการคำนวณตัวเลขตามที่ปรากฏบนหน้าจอ และคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ เพื่อเข้าใช้งานระบบ จะพบหน้าแรกของระบบการนำส่งข้อมูล โดยจะแสดงขั้นตอนการนำส่งข้อมูลสำหรับสถานศึกษาดังนี้ 1. ดาวน์โหลดแบบบันทึกรายการข้อมูลที่จำเป็น เพื่อการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา 2. กรอกข้อมูลตามรายการที่กำหนดไว้ลงในแบบบันทึกรายการข้อมูลที่จำเป็น เพื่อการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา 3. นำส่งข้อมูลการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา 4. เมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว ก่อนนำส่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงานต้นสังกัด สถานศึกษาต้องรับรองข้อมูลของสถานศึกษา โดยให้ผู้บริหารสถานศึกษาทำการรับรองข้อมูลผ่านระบบเท่านั้น ดำเนินการดาวน์โหลดแบบบันทึกการนำส่งข้อมูลของสถานศึกษา โดยมีใน2ระดับคือ ระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาสามารถดาวน์โหลดเอกสารตามระดับชั้นที่สถานศึกษาเปิดสอน หรือหากสถานศึกษามีการเปิดสอนในทั้งสองระดับ ให้ดำเนินการดาวน์โหลดไฟล์เอกสารทั้งสองระดับ โดยดำเนินการทีละไฟล์ และดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อเป็นแบบฟอร์มในการกรอกข้อมูลของสถานศึกษา เปิดแบบบันทึกการนำส่งข้อมูลของสถานศึกษา กรอกชื่อสถานศึกษา และข้อมูลของสถานศึกษาตามรายการต่างๆของแบบฟอร์มเอกสารให้ครบทุกรายการ และครบทุกแถบเอกสาร ประกอบด้วย คุณภาพผู้เรียน การจัดการศึกษา การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มาตรการส่งเสริม โดยกรอกข้อมูลบริเวณพื้นที่คอลัมน์สีขาว เมื่อกรอกข้อมูลลงในคอลัมน์แล้ว จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อน ในการกรอกข้อมูล กรณีรายการข้อมูลมีหน่วยนับเป็นคน ให้กรอกค่าตัวเลขตั้งแต่0ขึ้นไป ถ้าไม่มีข้อมูล ให้ใส่เครื่องหมายลบ กรณีรายการข้อมูลมีหน่วยนับเป็นโครงการกิจกรรม ให้กรอกค่าตัวเลขตั้งแต่0ขึ้นไป ถ้าไม่มีข้อมูล ให้ใส่เครื่องหมายลบ กรณีรายการข้อมูลมีหน่วยนับเป็นระดับ ให้กรอกค่าตัวเลขระหว่าง 1-5 เท่านั้น ถ้าไม่มีข้อมูล ให้ใส่เครื่องหมายลบ กรณีรายการข้อมูลมีหน่วยนับเป็น 1 หรือ 0 ให้กรอกค่าตัวเลข 1 หรือ 0 ถ้าไม่มีข้อมูล ให้ใส่เครื่องหมายลบ กรณีไม่มีข้อมูลในปีการศึกษาใด เนื่องจากเกิดเหตุอุทกภัยในปีการศึกษานั้น ทำให้ข้อมูล ร่องรอยหลักฐานสูญหาย ให้กรอกเครื่องหมายลบในทุกรายการของแถบเอกสาร เมื่อกรอกข้อมูลครบทุกแถบเอกสารแล้ว สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ โดยคลิกที่แถบเอกสาร ตรวจสอบการกรอกข้อมูล ถ้าการกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง ไม่ครบถ้วน จะแสดงข้อความ ข้อมูลยังไม่ถูกต้อง กรุณาตรวจสอบใหม่อีกครั้ง และในคอลัมน์แต่ละรายการจะแสดงข้อความสีแดง โดยถ้าไม่ได้กรอกข้อมูลจะแสดงคำว่า เป็นค่าว่าง หรือกรณีอื่น ระบบจะแสดงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ถ้าการกรอกข้อมูลถูกต้อง ครบถ้วน จะขึ้นคำว่า ข้อมูลถูกต้อง ตามรูปแบบ สามารถนำส่งข้อมูลได้ ถ้าดำเนินการกรอกข้อมูลถูกต้องเรียบร้อย ระบบจะแสดงคำว่า โอเค ในทุกช่องรายการ ดำเนินการบันทึกไฟล์เอกสารลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ ควรจำแหล่งที่บันทึกไฟล์เอกสาร เพื่อสะดวกในการแนบไฟล์เอกสารส่งในขั้นตอนต่อไป เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลในไฟล์แบบบันทึกการนำส่งข้อมูลของสถานศึกษาเรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาที่เบราว์เซอร์การนำส่งข้อมูล คลิกเมนู การนำส่งข้อมูล จะแสดงรายละเอียดของการนำส่งข้อมูลของสถานศึกษา ในส่วนของหน้าการนำส่งข้อมูล ดำเนินการคลิกเลือกระดับการศึกษาที่สอดคล้องกับสถานศึกษาที่เปิดสอน ระบบจะแสดงรายละเอียดของสถานศึกษา สังกัด เขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงาน จังหวัด อำเภอ ตำบล ชื่อสถานศึกษา ในส่วนนี้ระบบได้ดำเนินการแสดงผลให้กับสถานศึกษาเรียบร้อยแล้ว ให้สถานศึกษากรอกชื่อ นามสกุล ผู้รายงานข้อมูล และแนบไฟล์แบบบันทึกที่ได้กรอกข้อมูลไว้ในเบื้องต้นแล้ว เลือกแหล่งที่มาของไฟล์เอกสารที่ได้บันทึกไว้ในเบื้องต้น คลิกไฟล์เอกสาร และคลิกปุ่ม Open ระบบจะแสดงชื่อไฟล์เอกสารที่แนบ คลิกปุ่มตกลง เพื่อให้ระบบอ่านข้อมูลในไฟล์ และทำการตรวจสอบ ระบบจะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลจากแบบบันทึก ถ้าข้อมูลตรงตามแบบบันทึก จะแสดงรายละเอียดผลการประเมินคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษาตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ของทุกรายการว่าถูกต้องหรือไม่ กรณีถูกต้องให้คลิกปุ่มบันทึก เมื่อคลิกปุ่มบันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงหน้าต่างยืนยันการนำส่งข้อมูล คลิกปุ่มตกลง เพื่อเป็นการยืนยันการนำส่งข้อมูล ระบบจะแสดงหน้าจอการนำส่งข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ กรณีข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้คลิกปุ่มยกเลิก และทำการแก้ไขแบบบันทึก และนำส่งข้อมูลใหม่อีกครั้ง กรณีไม่สามารถนำส่งข้อมูลเข้าระบบได้ เนื่องจาก แนบไฟล์ข้อมูลผิด แนบไฟล์ไม่ตรงกับระดับการศึกษาที่เลือก กรอกข้อมูลในแบบบันทึกไม่ถูกต้อง ระบบจะแสดงรายละเอียดข้อมูลที่ผิดพลาด ถ้าต้องการส่งออกรายการข้อมูลที่ผิดพลาด เพื่อนำไปแก้ไข สามารถคลิกปุ่ม ส่งออก Excel การค้นหาข้อมูล คลิกเมนู ตรวจสอบและรับรอง ระบบจะแสดงหน้าตรวจสอบและรับรองข้อมูล เลือกระดับการศึกษาที่สอดคล้องกับสถานศึกษา เลือกปีการศึกษาและสถานะได้ตามความต้องการ คลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงรายการข้อมูล คือ เขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงาน สถานศึกษา ปีการศึกษา ระดับคุณภาพ สถานะ และวันที่นำส่งข้อมูล สังเกตสถานะการนำส่งข้อมูล จะแสดงเป็น รอผู้บริหารสถานศึกษารับรอง ในส่วนของร่องรอยหลักฐานตามประเด็นย่อย ให้สถานศึกษาดำเนินการเลือก หรือกรอกร่องรอยหลักฐานในแต่ละประเด็นย่อย โดยดำเนินการเฉพาะปีการศึกษา 2559 เท่านั้น สามารถดำเนินการได้ดังนี้ ส่วนแสดงผล ให้คลิกปุ่มรายละเอียดของปีการศึกษา 2559 จะปรากฏหน้าจอ รายการผลการประเมินคุณภาพการศึกษา โดยแสดงผลรายด้าน และประเด็นหลัก ประเด็นย่อยต่างๆ ให้คลิกปุ่มในช่องร่องรอยหลักฐานด้านขวามือ ในแต่ละประเด็นย่อย โดยระบบจะแสดงหน้าต่างร่องรอยหลักฐานตามประเด็นย่อยนั้น หากประเด็นที่ระบบนำเสนอ สอดคล้องกับการดำเนินการของสถานศึกษา สามารถเลือกตามประเด็นที่ระบบนำเสนอได้ โดยสามารถเลือกได้มากกว่า 1 รายการ หากประเด็นที่ระบบนำเสนอไม่สอดคล้องกับการดำเนินการของสถานศึกษา สามารถเลือกรายการอื่น ๆ และกรอกรายการดำเนินการของสถานศึกษาได้ คลิกปุ่มบันทึก และดำเนินการเลือก หรือกรอกให้ครบทุกประเด็นย่อย สถานศึกษาจำเป็นจะต้องเลือก หรือกรอกร่องรอยหลักฐานให้ครบทุกประเด็นย่อยของทุกรายการ มิเช่นนั้น ผู้บริหารสถานศึกษาจะไม่สามารถรับรองข้อมูลที่นำส่งได้ สถานศึกษาสามารถดูรายละเอียดคุณภาพการศึกษาที่นำส่งได้ โดยคลิกปุ่มรายละเอียด เพื่อดูรายละเอียดการประมวลผลข้อมูลจากระบบได้ ระบบจะแสดงรายละเอียดของปีที่เลือก สถานศึกษาสามารถดูรายละเอียดการประมวลผลได้ โดยสถานะจะแสดงเป็น รอผู้บริหารสถานศึกษารับรอง หากต้องการดูผลในปีอื่น ๆ ให้คลิกปุ่มย้อนกลับ ในกรณีสถานศึกษาต้องการพิมพ์รายละเอียดการนำส่งข้อมูล สามารถคลิกปุ่ม ส่งออก Excel กรณีการยกเลิกการนำส่งข้อมูล ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาของปีการศึกษาใด คลิกปุ่ม รายละเอียดของข้อมูลที่ต้องการยกเลิก จากนั้นคลิกปุ่มไม่มีข้อมูลปีการศึกษานี้ เพื่อยกเลิกข้อมูล จากนั้นระบบจะแสดงหน้าต่าง ไม่มีข้อมูลปีการศึกษานี้ เพื่อกรอกเหตุผลของการไม่มีข้อมูลในปีการศึกษานี้ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึก เพื่อทำการยืนยันการยกเลิกข้อมูล ระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และกลับมาหน้าตรวจสอบและรับรอง โดยจะเปลี่ยนสถานะเป็นยกเลิกข้อมูล เมื่อสถานศึกษานำส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ออกจากระบบ โดยคลิกเมนูออกจากระบบ ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินการเข้าระบบ เพื่อตรวจสอบและรับรองข้อมูล เข้าสู่ระบบนำส่งข้อมูล โดยเปิดเว็บเบราว์เซอร์ เช่น Internet Explorer Google Chrome Firefox กรอก URL ที่ช่อง Address เพื่อเข้าสู่ระบบการนำส่งข้อมูลการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา กรอกชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน ของผู้บริหารการศึกษาที่ได้รับจากหน่วยงานต้นสังกัด และกรอกการคำนวณตัวเลขตามที่ปรากฏบนหน้าจอ และคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบเพื่อตรวจสอบและรับรองข้อมูล เมื่อผู้บริหารเข้าสู่ระบบ จะแสดงหน้าจอระบบการนำส่งข้อมูล คลิกเมนู ตรวจสอบและรับรอง เลือกระดับที่เปิดสอนของสถานศึกษา ปีการศึกษา ที่ต้องการรับรองข้อมูล คลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงรายละเอียดของสถานศึกษา คลิกปุ่มรับรองข้อมูล ในปีการศึกษาที่ต้องการรับรองข้อมูล ระบบจะแสดงหน้าจอรายงานผลการประเมินคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินการตรวจสอบผลการประเมินคุณภาพการศึกษา และตรวจสอบชื่อผู้บริหารสถานศึกษา หากไม่ถูกต้อง สามารถแก้ไขให้เป็นปัจจุบันได้ เมื่อดำเนินการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มรับรองข้อมูล ระบบจะแสดงหน้าต่างยืนยันข้อมูล คลิกปุ่มตกลง ระบบแสดงหน้าจอตรวจสอบและรับรอง โดยจะแสดงรายละเอียดปีการศึกษาที่ได้รับรองข้อมูลไปแล้ว โดยเปลี่ยนสถานะเป็น รอเขต หน่วยงานตรวจสอบ สามารถดูรายละเอียดโดยคลิกปุ่มรายละเอียด ระบบจะแสดงหน้าจอรายงานผลการประเมินคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาตรวจสอบข้อมูลการประเมินคุณภาพ และสามารถดาวน์โหลดการนำส่งข้อมูล โดยคลิกปุ่มแบบบันทึกที่นำส่ง ระบบจะแสดงหน้าต่างไฟล์ข้อมูลในรูปแบบไฟล์ ZIP ดำเนินการเปิดไฟล์ข้อมูลที่นำส่งได้ กรณีผู้บริหารนำส่งข้อมูลด้วยตนเอง คลิกปุ่มเปลี่ยนสิทธิผู้ดูแลระบบ ระบบจะแสดงหน้าต่างยืนยันการเปลี่ยนสิทธิการเข้าใช้งาน คลิกปุ่มตกลง ระบบจะแสดงหน้าจอเหมือนเจ้าหน้าที่ที่รายงานข้อมูล ถ้าต้องการคืนสิทธิ์ ให้คลิกปุ่มคืนสิทธิ์ ระบบจะแสดงหน้าต่างยืนยันการคืนสิทธิการเข้าใช้งาน คลิกปุ่มตกลง ระบบจะแสดงหน้าจอผู้บริหารสถานศึกษาตามเดิม เมื่อดำเนินการตรวจสอบและรับรองข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถดูรายงานผลได้ โดยคลิกเมนู รายงาน ระบบจะแสดงรายการย่อยจำนวน 4 รายการคือ 1. รายงานสรุปผลการประเมินระดับสถานศึกษา 2. ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาจำแนกตามด้าน 3. ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาจำแนกตามประเด็นหลัก 4. ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาจำแนกตามประเด็นย่อย กรณีเลือกรายงานผลการประเมินคุณภาพการศึกษาจำแนกตามด้าน ระบบจะแสดงหน้าจอรายงานผลการประเมินคุณภาพการศึกษาจำแนกตามด้าน ดำเนินการเลือกระดับการศึกษาที่สถานศึกษาเปิดสอน เลือกปีการศึกษาที่ต้องการดูผลการประเมิน คลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงผลการประเมินคุณภาพการศึกษาจำแนกตามด้าน ตามปีการศึกษาที่ได้เลือกไว้ โดยสามารถดูรายละเอียดผลการประเมินรายด้าน โดยคลิกที่ผลของการประเมิน ระบบจะแสดงคะแนนที่ได้ของด้านนั้นๆ สามารถดูรายละเอียดได้โดยคลิกปุ่มรายละเอียด หากต้องการบันทึกข้อมูลผลการประเมินสามารถดำเนินการได้โดยคลิกปุ่มส่งออก Excel หากสถานศึกษามีข้อสงสัยสามารถดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานได้จากเมนู คู่มือการใช้งาน เพื่อศึกษาการดำเนินการได้อีกวิธีหนึ่ง
จากการนำเสนอวิดีโอการนำส่งข้อมูลระบบบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสำนักทดสอบทางการศึกษา ขอขอบคุณทุกท่านในการติดตาม และหวังว่าวิดีโอนำเสนอชุดนี้จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้สถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด สามารถดำเนินการได้สะดวกขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ